กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเจาะประเด็นค่ะมาพูดคุยกันต่อนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับคลัสเตอร์เครื่องสำอางไทยค่ะกับประธานคลัสเตอร์เครื่องสำอางไทยนะคะคุณสมประสงค์พยัคฆพันธ์ค่ะมาพูดคุยกันต่อเมื่อสักครู่นี้นะคะได้พูดคุยภาพรวมไปแล้วว่าคลัสเตอร์คืออะไรวัตถุประสงค์บทบาทหน้าที่ทีนี้ในฐานะที่พี่นกเนี่ยขออนุญาตยกพี่นกนะคะเป็นผู้นำเลย
ครับ จ้ะ เรียกง่าย
ว่าเป็นผู้นำในคลัสเตอร์เครื่องสำอางไทย
ครับ
หน่วยงานณปัจจุบันนี้ค่ะมีหน่วยงานไหนเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนบ้างไหมคะทราบว่าเรียกมาว่า3ประสานเลย
ใช่จริงๆแล้วจุดตรงหนึ่งในจะพูดเป็นนัยยะของความบังเอิญพี่เองเนี่ยสมมติอยู่ในธุรกิจตรงนี้มาตั้งนานเนี่ยอย่างหลายคนจะฟังคำว่าคลัสเตอร์เนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่คลัสเตอร์ที่ถูกต้องจริงๆในการที่จะทำงานจริงๆแล้วมันมีวิธีการคิดวิธีการในเชิงทฤษฎีอยู่ด้วยเหมือนกันเช่น
เยอะมากค่ะ อืม
ปกติแล้วเราพูดว่าคนเราจะมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันมีวิธีการไหมจริงๆแล้วพี่ยังโชคดีที่ยังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐคือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมซึ่งกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีการให้วิธีการของการที่จะต้องมารวมกัน
ค่ะ อืม
มีแม่แบบของการที่ต้องอบรมคลัสเตอร์อยู่ดีมารวมกันแล้วบอกเหมือนนั่งเล่นแชร์กันลงคนละ100
อืม
บาทไม่ใช่นะคลัสเตอร์มี
ค่ะ
process
คือเขามีโมเดลมา
มีวิธีการ มีโมเดลมีการเข้าคลาสที่จะต้องให้เห็นว่าการที่คุณจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณต้องมีการทำกิจกรรมเรื่องอะไร
อ๋อ ค่ะ
2. เขาต้องมีการถอดวัตถุประสงค์รวมของกลุ่มออกมาให้ได้ต้องมีการทำ SWOT
อืม
มีการนั่งทำการตลาดอยู่รวมกันว่า
อืม
คุณขาดเรื่องนี้บริษัทนี้ขาดเรื่องนี้ใน20บริษัทขาดอะไรที่เป็นจุดร่วม
อื
อะไรที่พวกเราถือเป็น
ม
KPI แรกหรือเป็นวัตถุประสงค์แรกที่เราอยากให้งานนั้นเสร็จแล้วก็เรียบเรียงมาเป็นแผนงาน
ค่ะ
สังเกตไหมครับคนไทยชอบแผนแล้วนิ่ง
อืม
ใช่ไหมแต่ตัวคลัสเตอร์เนี่ยเมื่อมีโมเดลอย่างนั้นเราจะมี action plan เราจะมีว่าเดือนหน้าเราจะไปไหนเราจะทำกิจกรรมเราจะมีโบรชัวร์เราจะเปิดงานต่างประเทศร่วมกันไหมมันจะมีโมเดลที่เป็นตัวล็อกแล้วมีการประชุมแผนงานมันทำให้ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าการประชุมแล้วอยู่ไปเฉยๆงั้นคือว่าหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือสถาบันภาครัฐ
อืม อือฮึ ค่ะ
คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมพี่ยกให้เป็นคุณแม่เลย
ค่ะ อะฮะ
นะอันนั้นคือเป็นแม่ใหญ่ที่ทำให้เราเกิดมาถึงทุกวันนี้แล้วการที่พี่ได้โมเดลจากการทำงานของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำให้พี่มีวิธีการหรือ มีดัชนีชี้วิธีการเดินที่ไม่สเปะสปะ
อือฮึ
เราเอาตรงนั้นมาใช้พอเรามาใช้เนี่ยถือว่าเราเป็นน้องใหม่ที่ขยับตัวเร็วมากเพราะว่าคลัสเตอร์จริงๆกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำมาเป็น10 ปีแล้วนะ
โอ้นี่ไม่รู้มาก่อนเลยทำมาเป็น10ปีแล้ว
ใช่ไหม เป็น10 ปียกตัวอย่างเช่นพี่ได้รับการไปเชื่อมโยงยังมีคลัสเตอร์ชาออร์แกนิกหรือชาอินทรีย์ที่แม่สลองมีการรวมตัวของไร่ชาที่มาปลูกเป็นชาออร์แกนิกทำขายไปทั่วโลกอ่ะอย่างเงี้ยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็สนับสนุนอ่ะอย่างสมมติเชียงใหม่เราเคยได้ยินเครื่องเงินจะมีคลัสเตอร์เครื่องเงินที่
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เชียงใหม่
เชียงใหม่ที่ถนนบัวลายเนี่ยอันเนี้ยมีแต่หลายคนก็จะไม่รู้ว่า
ไม่รู้
มีปฏิสัมพันธ์มีเสร็จไปเป็น10 ปีเลยเพียงแต่ทางเครื่องสำอางเนี่ยจะถือว่าโชคดีนิดนึงเราเป็นที่จับประเด็นเพราะว่ามันเป็นเทรนด์มันเป็นสิ่งที่ทุกคนสนใจอยู่นะช่วงนี้พอเราเปิดเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาก็เลยนึกว่าคลัสเตอร์เนี่ยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาทำการ
อืม
support กรมเป็นหน้าที่โดยตรงที่มีสำนักที่ดูแลเรื่องนี้และทำกิจกรรมเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ อ๋อ
อีกเรื่องที่สองที่ต้องเกิดขึ้นก็คือภูมิความรู้ที่เป็นความรู้ในเชิงลึก
ค่ะ
เช่นมหาวิทยาลัยทางเราได้รับการสนับสนุนที่เรามีการเซ็น
อือฮึ
MOU กับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งต้องมองว่า
อืม
สินค้าคนไทยถ้าจะขายให้ได้ราคาต้องมีนวัตกรรม
อืมถูกต้อง
สมมติเราคงไม่เอาสมุนไพรมาเทใส่ตรงๆเราจะมีการเคลือบไหมเราจะมีเปลี่ยนระบบของโมเลกุลไหมให้มีการส่งผ่านให้มีเสถียรภาพดีขึ้นให้คนต่างประเทศเชื่อถือในสิ่งที่มีการพัฒนาที่เป็นวิทยาศาสตร์
อืม อืม
โดยที่มีความรู้ทางหลากหลายจากอดีตการมาเป็นตัวผสมผสาน
อือฮึ
อันนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดในตัวสามประสานที่เมื่อกี้เราคุยกันคือเรามีภาครัฐสนับสนุนมีพวกพี่ที่เป็นผู้ประกอบการมีแหล่งของโน้ตฮาวหรือทางมหาวิทยาลัยมันทำให้เกิดการเป็นเหมือนกับโมเดลที่ขับเคลื่อนให้เกิดความสมบูรณ์แบบของงานคลัสเตอร์
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
ที่โอเคได้
ค่ะอย่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่าเป็นหน่วยงานของภาครัฐและก็พร้อมที่จะสนับสนุนคือเป็นภาครัฐที่คอย
ครับ ครับ ครับ
support เลย
ถูกต้อง
ให้คลัสเตอร์เครื่องสำอางไทยเนี่ยขับเคลื่อนไปทีนี้ในส่วนของสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไปร่วมมือกันได้ยังไงอะคะพี่นก
การร่วมที่จริงแล้วมหาวิทคือจริงๆคนไทยเราจะพูดว่าไม่ค่อยคุยกัน
เออ
<laughs> จริงมหาลัยเนี่ยมีงาน research อยู่บนหิ้งเยอะนะ
เยอะมาก
แต่ไม่เคยมีการ walk in เข้าไปแล้วก็มีการนั่งคุยกันว่าเราอยากได้งานชิ้นนั้นคุณมีอะไรบ้าง
แสดงว่าพี่นก walk in เข้าไปหาเขาเลย
ใช่จริงๆแล้วจะพูดถึงว่าจริงๆแล้วพี่ทำไมถึงกล้า walk in พี่ได้มีโอกาสได้ศึกษาที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงพี่ก็เลยรู้
อ๋อ
access หรือสิ่งที่แม่ฟ้าหลวงมีอยู่ในมือเราก็เลยไปนั่งคุยกันว่าทำสิ่งที่คุณมีเนี่ยเราต้องการคุณช่วยเราเถอะ
อืม
แล้วทางฝั่งแม่ฟ้าหลวงก็เลยมองว่าเขาก็อยากได้แต่ไม่เคยมาบอกว่าอยากได้อะไรกับเขาเห็นไหมจริงๆหลายอย่างของเมืองไทยถ้ามีการได้นั่งเจรจาเนี่ยราบรื่นกว่านี้เยอะนะ
อื มๆๆค่ะ ค่ะโหตกใจเลยนะเนี่ย <laughs>
จริงครับ จะเซอร์ไพรส์มากเลย
เซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์จริง
เรามีงานหลายอย่างที่อยู่บนหิ้งแค่ผู้ประกอบการเห็นแล้วเอามาใส่คุณจะเกิดของใหม่ที่สู้งานระดับโลกได้เลย
ๆค่ะ
เช่นพี่ยกตัวอย่างงานอินทรีย์ เกษตรเรามองเราทำอินทรีย์เพื่อเราจะขายข้าวได้ราคาแพง
อืม ออร์แกนิกทั้งหลายทั้งแหล่อา
ออร์แกนิกเต็มบ้านเนี่ยนะพี่ยกตัวอย่างออร์แกนิกเราจะมองว่าค่า100
<laughs> ค่ะ
บาท เราแปลงกายเป็นออร์แกนิกชีวิตเราดูดีละ เราขายได้400 บาท ก็ดูมีความสุขกันแต่คุณเคยจะคิดไหมว่า
อืมอืม
by product จากออร์แกนิกเนี่ย มันต้องเป็นของเกษตรอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม ถูกต้อง
ถ้าพี่ มีคุณทำข้าวกันอะทำให้ตายถุงหนึ่งคุณก็ขายได้ไม่กี่บาทแต่ถ้าสครับมา แล้วพี่ใส่ข้าวออร์แกนิกอะ
อืม
พี่ตั้งราคาขาย900กว่าบาทก็ยังได้นะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก
ใช่ครับแต่พี่ไม่มีที่ซื้อวัตถุดิบ
อืม
เพราะว่าพี่ต้องซื้อวัตถุดิบจากต่างประเทศ ถ้าเรามีวัตถุดิบตัวหนึ่งซึ่งทำในประเทศ แล้ว certify เป็นออร์แกนิก แล้วก็สามารถจะมีใบสเปคให้พี่ซื้อได้ พี่ก็สามารถช้อปปิ้งของที่เขาเป็น by-product มาเป็นสินค้า
อืม
เห็นไหม แล้วพี่ก็จะเกิดสครับข้าวออร์แกนิกไทย ซึ่งราคาโอเค ต่างประเทศยอมรับ ปลายทางก็สามารถเอารำข้าวหักๆมาทำขาย มันพ่วงกันไปทั้งยุทธจักรเลย
อืม
แต่มุมนี้ไม่เคยมีใครไปบอกเขาว่า ช่วยทำนี้ อย่างพี่ไปเจอที่ไร่หนึ่งที่เป็นตัวชา
เออ
พี่บอกว่าตอนแจ้งจด อย่าแจ้งจดแค่ใบชา
ค่ะ
แจ้งจดผงชาด้วย มันจะมีใบสเปคที่พี่เอามาใช้งานได้
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่มีใครเคย walk ไปคุยกับเขา
อ้อ
นี่แหละที่พี่ไปคุย
โอ้เซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ
ครับ
โอ้โฮไม่น่าเชื่อว่าธุรกิจนี้นี่มันยังมีอะไรอีกเยอะ
มันโยงใย
ใช่
มากกว่าความเป็นเครื่องสำอาง มันโยงใยไปสู่เกษตร
ค่ะ
มันโยงใยไปสู่อาหารแล้วมันก็แปรผันไปในหลายเรื่องได้เยอะ
อืม แล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเส้นผมบังภูเขาจริงๆ
ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดเลยครับ ใช่แล้ว
โอ้โฮอันนี้อึ้งไปเลยนะคะ <laughs> พอได้คุยกับพี่นกแล้วอึ้งไปเลยจริงๆ อันนี้คือหมายถึงว่าหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนที่พี่นกบอกไปนะคะสามประสานก็คือมีภาครัฐก็คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ ใช่ครับ
สถาบันการศึกษาและที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวผู้ประกอบการเอง
ครับ ผู้ประกอบการใช่ครับ
ในคลัสเตอร์เครื่องสำอางณปัจจุบันนี้ค่ะที่ตัวพี่นกเป็นประธานอยู่เนี่ยมีผู้ประกอบการอยู่มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ 20ประมาณ25ราย แล้วก็มี waiting ก็คือมีสมัครเข้ามาอีกประมาณ
อืม
20 ตอนนี้เรารวมกันประมาณสัก 40นะครับแต่ใน 20 เนี่ยจะมีความเป็นมิติ
อือฮึ
หลายคนจะมองว่าจะเป็นแค่โรงงานเครื่องสำอางมารวมตัวกันหรือเปล่าไม่ใช่นะ
อืม
บริษัทผลิตวัตถุดิบก็อยู่ในนี้
อ๋อ
บริษัทผลิต packaging ก็อยู่ในนี้
อืม
คนที่ทำเฉพาะแค่ branding ไม่ใช่โรงงานก็อยู่ในนี้
ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยว
ที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอยู่ในคลัสเตอร์ ไม่ใช่บริษัทผลิตเป็นโรงงานมารวมตัวกัน
อืม อืม
บริษัททำเกี่ยวกับพวก packaging ก็มีอยู่ เพราะเรามีความหลากหลาย
อืม
เพราะเราจะได้แชร์กัน เราบางทีสมมุติว่าบริษัทผลิต packaging น้องผลิตปกติน้องจะทำขาย 5,000 ชิ้น เพราะว่าติด MOQ
อืม
พี่อยู่ในคลัสเตอร์เดียวกัน โอเค 500 ก็ขาย
อืม
เห็นไหม แล้วพอเราทำอย่างนี้ขึ้นมา เรามีคน 20 คนที่ช่วย 500 ชิ้น พวกพี่มั่นคงแล้ว พี่อาจจะเปิดรับสมัครโดยสมาชิกในเว็บ แล้วพี่มี packaging ที่คลัสเตอร์ใช้อยู่
อืม
ผู้ประกอบการบางเจ้าที่ไม่ต้องซื้อของ 5,000 ชิ้น อยากซื้อของใน minimum หรือต่ำสุด 500 ชิ้น สมัครเมื่อคุณอยู่ใน party list ของเรา คุณก็ได้ตรงนี้ได้ด้วย
เออ
อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องช่วยกลับละ
เออ
เมื่อพี่ได้แล้วไง ก็ทุกคนได้ตาม
อือฮึ
อย่างเงี้ยเกิดขึ้น
คือฟังดูแล้วดีนะคะดูมีแต่ได้กับได้
ครับ
แล้วก็ชอบคำหนึ่งที่พี่นกพูดมากเลยก็คือต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
ครับ ใช่ครับ
นี่คือคลัสเตอร์
ใช่ครับ
ที่มันจะได้ทุกๆอย่างคือรวมทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ตั้งแต่ต้นกลางแล้วก็ปลายน้ำโดยที่เราไม่ต้องไปที่อื่นเลย
ใช่ หรือคลัสเตอร์บางเจ้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะเกิดจาก unit เดียวที่เป็นต้นเป็นกลางเป็นปลาย
อา
โดยที่ไม่มีความหลากหลายเหมือนของพี่ก็ยังทำได้
อืมๆๆ
เพราะใน cluster map แล้วเนี่ย การเชื่อมโยงกับการเป็นคลัสเตอร์คุณจะมีบนกลางล่างข้างๆ
ค่ะ
คุณก็สามารถจะไปขอความร่วมมือความช่วยเหลือจากสิ่งที่คุณขาดอยู่รอบข้างคุณได้
อือฮึ
มันก็จะช่วยทำให้เติมเต็มได้ ถ้าไม่มีอยู่ในหน่วยของคลัสเตอร์ตัวเอง
อืม
ก็ให้เชื่อมโยงรอบตัว
ค่ะ
เช่น ภาครัฐที่จะเกี่ยวข้อง เช่น ลักษณะของงานที่จะเป็น packaging ถ้าคุณไม่มีอยู่ คุณก็ไปขอเป็นปาร์ตี้ลิสต์เขาได้
อือฮึ
ก็ทำได้ ไม่มีใครสมมติคุณรวมตัว 20 คนเป็นคนซื้อของ แล้วไปติดต่อบริษัท packaging ว่าฉันจะรวมตัวกันซื้อทุกคน happy ครับ
ค่ะ
<laughs> มีคนมาซื้อของอ่ะ
อ๋อจริงจริง
นั่นแหละ
แล้วถ้าพูดถึงสถานการณ์เครื่องสำอางในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ค่ะสถานการณ์มันเป็นยังไงคะถ้าเกิดมองจากในฐานะผู้บริโภคที่เวมองเนี่ยรู้สึกโอ้โหมันเติบโตการแข่งขันสูงเหลือเกิน
ครับ ถูก
มีผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกนี่หลากหลายไปหมดในฐานะที่พี่นกเป็นประธานคลัสเตอร์เครื่องสำอางไทยเนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงคะณปัจจุบัน
ครับ สถานการณ์เนี่ยจะพูดว่าเติบโต โต น่ากลัว น่ากลัว <laughs> เพราะโตโตน่ากลัว
โตด้วยน่ากลัวด้วย
น่ากลัวเพราะว่าอย่างเวดูน้องก็จะเห็นแล้วว่า มันมีของข้างทางขายเยอะ
มาก
มาก
<laughs> ต้องบอกว่ามากด้วย
และที่นอกที่มากกว่าข้างทางคือในเน็ต
ค่ะ
คุณ search เข้าไปเนี่ยคุณจะเจอทุกอย่างในโลกนี้ คุณจะเอาขาวระดับเรืองแสง ขาวประหลาดอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันมีหมด แต่ภูมิความรู้ของผู้บริโภคเราที่จะมีความเข้าใจทางด้านวัตถุดิบกับความปลอดภัยยังไม่เยอะ
อืมอันนี้เรื่องจริง
คุณยังไม่รู้ว่างานตัวนั้นจริงไม่จริง
ค่ะ
อย่างที่อย.พยายามจะพูดเสมอว่าให้ดูฉลาก ให้ดูเลขจดแจ้ง และให้สามารถเช็คได้
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่มันเห็นผลน่ากลัวสยองขวัญ พี่ไม่แนะนำให้ใช้นะ เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่าลืมเครื่องสำอางอยู่คำนิยามจำกัดความคือการปรุงแต่งอยู่ที่บริเวณเปลือกผิวให้นุ่มชุ่มชื้นแต่การจะเปลี่ยนให้ผิวขาวไปเลย
อืม อืมอืมอืม
เป็นลักษณะทันทีทันใดหรือทันใจทันทีเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องสำอางแล้วนะ มันอาจจะหนักกว่ายา หรืออาจจะเป็นเคมีอันตรายก็ได้ อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่พี่พูดถึงในความน่ากลัว
อืม
โอกาสการเติบโตดีไหม
ค่ะ
ดี เพราะถ้าคุณตั้งใจดูเลยอันหนึ่งคือ โอกาสการเติบโตไม่ใช่มองสำหรับบ้านเรา ทุกคนต้องการสวยหล่อหมด เราต้องยอมรับเรื่องนั้น บุคลิกภาพมองไป 20 ปีที่แล้ว เราอาจจะเห็นคนบางคนที่อายุประมาณ 10 กว่าๆแล้วหน้าก็ต้องแบบสิวเดินเหอะ
อืมอืมอืม
มองไปตอนนี้ทำไมวัยรุ่นมันดูหล่อมันดูสวยกันหมด ทุกคนคลินิกผ่านหมด
ใช
ทุกคนต้อ่งใช้เครื่องสำอางประทินผิว ทุกคนยอมไม่ได้ที่หน้าจับมัน ทุกคนยอมไม่ได้ต่อผิวที่มีปัญหา
อือฮึ
เห็นไหมครับ อันนั้นแหละจะเป็นประเด็นที่ทำให้ธุรกิจตัวนี้เติบโตไม่ใช่เฉพาะแค่ไทย รอบบ้าน เพราะเราเสพสื่อเดียวกัน 1. ดาราต้องสวย
อืม
ใช่ไหมนักร้องหล่อ งั้นก็คือมันเป็นไอดอลในสายตาของเด็กวัยรุ่น
อืม
generation ใหม่ ต้องมองความ perfect ตั้งแต่ผมหน้าการแต่งตัว branding รองเท้ากระเป๋า มันจะเป็นตัวสื่อประสานที่ทำให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ผลักดันไปพร้อมกับธุรกิจแฟชั่นด้วยเหมือนกัน
ค่ะคือฟังดูดีนะคะพี่นกพี่นกบอกว่ามันดูเติบโตการแข่งขันสูงแล้วในมิติที่พี่นกบอกมันน่ากลัวนี่คือมันน่ากลัวในเรื่องของอะไรคะตัวผลิตภัณฑ์เองอ๋อ
ครับ ครับ ตัวผลิตภัณฑ์ความรู้แล้วก็ลักษณะของการใช้ของซึ่งบางที ความรู้เรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีการให้ความรู้พื้นฐานที่ถูกต้อง
อืม
สำหรับผู้บริโภค อันนี้เราจะทำให้งานเราเกิดปัญหาได้สำหรับการที่จะต้องใช้ในแง่ของเรื่องอะไรต่อมีอะไรต่อไปนั้นได้
ค่ะ อะฮะ เมื่อมันเติบโตอย่างรวดเร็วแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของการแข่งขัน
ครับ ใช่ครับ
ทราบมาว่าแข่งขันกันสูงมาก
สูงมาก
ยังไงคะพี่นกอยากให้อธิบาย
การแข่งขันที่สูงคืออย่างนี้สมมติว่าไปขายของ
ค่ะ
500 บาทต่อกิโลหรือชิ้นหนึ่ง500 บาทพี่ทำออกมาพี่อยากจะสู้พี่ลดเหลือ400 บาท
อืม
อีกเจ้าหนึ่งมาเห็นจะสู้กับพี่ลดเหลือ300 บาทเหลือ200 บาทงานเราก็จะถอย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 กันไปทำให้โครงสร้างกำไรหายไป
อืม
2การทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายจะเริ่มเข้ามาแทรกเพราะการทำให้ถูกต้องเองมันต้องมีการตรวจเชื้อต้องมีการสมมติค่าสินค้าครีมกันแดดอย่างเงี้ยเราต้องมีการตรวจวัดค่า
ค่ะ
SPF ก่อนออกบางเจ้าที่ออกมาขายอาจจะเคลมเป็นแบบ overclaim SPF 100 SPF 200เพื่อที่ให้ผู้บริโภคอยากซื้ออยากใช้
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนั้นแหละเป็นมุมหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคอาจจะได้ของที่ไม่ดีเลยซะด้วยซ้ำ
เพราะมันน่าแปลกนะคะตรงที่การแข่งขันสูงเนี่ย
ครับ
มันน่าจะมีจุดเด่นที่แบบว่ากลายเป็นแบบเรื่องที่ดีแต่กลายเป็นว่าการแข่งขันสูงเกินกลายเป็นช่องโหว่ให้กลุ่มที่ไม่ดีนี้เข้ามา
ครับ ใช่แล้วเพราะพี่ยังบอกว่าพี่ยังเน้นเสมอเรื่องการจัดการ
อา
วิธีการใดที่เราจะควบคุมและทำให้ผู้ประกอบการที่ถูกต้องเนี่ย แข่งขันได้โลดแต่คนที่เข้าสู่ธุรกิจที่ผิดเนี่ยต้องมีวิธีการฟรีซซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่าหน่วยงานเดียวที่จะต้องมาดูแลเรื่องนี้คืออย.เนี่ยมีกำลังคนมีบุคลากรและมีอะไรหลายอย่างที่ลงไปไล่ควบคุมเราเนี่ยลำบากเพราะมันจะมองเป็นการควบคุมหรือเป็นการจัดการดังนั้นพี่คิดว่าถ้าในฐานะที่อยู่ในธุรกิจในจุดตรงนี้เนี่ยเราต้องหาทางวิธีการเนี่ยทำให้การเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยมีมาตรฐานขึ้น
อืม อือฮึ
และมีวิธีการที่ถูกต้องขึ้น
ก็กลับไปอย่างที่พี่นกพูดก็คือในเรื่องของการจัดการนั่นเอง
ใช่ นั่นแหละ เพราะว่าทำยังไงดีเราถึงจะจัดการเรื่องนี้ให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็สามารถทำให้ผู้ประกอบการที่มีความเป็นธรรมาภิบาลเป็นคนที่ทำอย่างถูกต้องอยู่แล้วเนี่ยเจริญเติบโตโดยที่ไม่ผิดที่ผิดทาง
อืม ค่ะ อือฮึ
ผิดที่ผิดทางไม่มีโมเดลสมมติอ่ะเนี่ยทุกคนนั่งเนี่ยโหกำไรฉันจะซื้อเครื่องสำอางมาขายอยู่ในใจทุกคนตอนนี้สุภาพสตรีหญิงสาวเนี่ยคนตรงหน้าพี่อย่างเนี้ยก็ต้องคิดอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยแล้วพี่ลองถามว่าอ่ะ
อืม ใช่คิด <laughs>
พี่ยกเป็นโมเดล สมมติหนูเดินเข้ามาเจอพี่พี่เป็นโรงงาน อยากจะผลิตเครื่องสำอางเดินเข้ามาถามพี่ก่อนที่หนูจะเดินเข้ามาเนี่ยพี่ต้องถามว่า มีวิธีการอะไรไหมที่จะบอกให้น้องรู้ว่าวิธีการถูกต้องในการทำธุรกิจเครื่องสำอางมีวิธีการอะไรบ้าง
อืม
ติดต่อใครดี
อืม
ศึกษาที่ไหนดีไปหน่วยงานไหนไม่มี
ไม่มี
นี่แหละ
อืมเพราะทุกคนมาเนี่ยคือเอากำไรเป็นที่ตั้งก่อนเลย
ถูกครับไม่มีวิธีการว่าหนึ่งก่อนที่คุณจะเข้าสู่ธุรกิจคุณควรจะศึกษาความเป็นไปได้ธุรกิจ
อืม
เราจะมอง พี่ชอบวันนั้นพี่ไปอบรมกับ ศาสตราจารย์พิธาน
ค่ะ
ดร.ไกรฤทธิ์
อา
ท่านพูดประโยคนึงจำชั่วชีวิตเลย เมืองไทยมี supply กับ demand ทุกอย่างเวลาทำงานจะดูที่ supply ไม่ดู demand คือ
อืม
อยากทำอะไร ฉันก็จะทำ
แต่ไม่ได้ดูว่าความต้องการเนี่ย <chuckles>
ใช่ <laughs> คือตลาดมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วที่วันที่กองกันเกลื่อนเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรที่อยู่แถวโอท็อปที่เราก็เห็นกันอยู่เนี่ยถนนหนึ่งถนนเนี่ยอาจจะมีโรตีอยู่10เจ้าเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยดูสิ่งที่ว่าตลาดต้องการอะไร
อ๋อ อืม
ซึ่งโมเดลอย่างเงี้ยใจจริงๆในคลัสเตอร์เนี่ยอยากจะทำออกมาเป็นแพลตฟอร์มเลยว่า ถ้าคุณจะเข้าสู่ธุรกิจเครื่องสำอางพี่อยู่ธุรกิจเครื่องสำอางคุณควรจะศึกษา1 2 3ก่อนมาคุยกับโรงงาน
อืม
คุณมาหาโรงงานโรงงานอยากขายของก็ทำให้อยู่แล้วแต่ทำไปคุณขายไม่ออกนะโรงงานไม่รับผิดชอบเอาของคุณไปขายนะ
อืม
ศึกษาตลาดก่อนแล้วมีอะไรมั่งข้อที่ต้องรู้วัตถุดิบมีอะไรแล้วก็จุดขายจุดเด่นของสินค้า คิดก่อน งานก็ต้องถึงออกมาเป็นสินค้าที่เกิดมาขายได้ซึ่งตรงนี้เมืองไทยไม่มี
ดูสิคะเวลาแบบหมดอย่างรวดเร็วนะคะเบรกนี้นะคะนี่เรายังไม่ได้คุยกันถึงในเรื่องของคุณภาพเครื่องสำอางไทยในปัจจุบันนะคะว่าปัจจุบันนี้ที่พี่นกได้บอกไปว่ามันเยอะมากการแข่งขันสูงสูงถึงขนาดว่ามันมีช่องโหว่ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐานเนี่ยมีส่วนแบ่งของการตลาดไปด้วย
อ่า เยอะมาก
เยอะมากด้วยนะคะทีนี้คุณภาพเครื่องสำอางในปัจจุบันนี้ค่ะมันมีมากน้อยแค่ไหนและเราเชื่อถือได้ไหมความน่าเชื่อถืออยู่ที่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าพักกันสักครู่ค่ะ